มาถึงวันนี้แล้ว ฉันก็จะมาขโมยของแกไงล่ะ ฮ่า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  ฉันจะขโมยทุกสิ่งทุกอย่างในร้านค้าแกเลยทั้งขนมแกจะได้ไม่มีวัตถุดิบ และโดนเจ้าพวกนั่นฆ่าฮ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 ่า ว้ายเออเออเออฉันจะขโมยทุกสิ่งทุกอย่างเลย และตอนนี้สิ่งที่ฉันขโมยมีถ่านไฟฉาย น้ำมัน น้ำเปล่า ข้าวเมล็ดข้าวต่างๆ แล้วก็เครื่องช็อตไฟฟ้าของแกที่ฆ่าเพื่อนฉันยังไงล่ะฮ่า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 เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ฉันต้องเรียกมนุษย์สองตัว สีแดงกับสีน้ำเงินฮ่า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 พวกเราคือเหล่าแม่เหล็กที่จะมาจัดการแก ฮ่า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  รวมร่างกายเป็นมนุษย์แม่เหล็ก เดี๋ยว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 ก่อนฉันอยากรู้ประวัติที่มาแกทำไมแกถึงเป็นแม่เหล็กอย่างนี้ฮะ แกก็เหมือนคนตัวธรรมดาธรรมดา แต่เป็น คนสีน้ำเงินกับคนสีแดง เดี๋ยวฉันจะเล่าให้นะแก เมื่อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าปีที่แล้ว โอ้ยเพื่อนในมันที่ไหนกันเนี่ย พวกเราหยุด หลุดมาที่โลกที่ไหนกันเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพวกโลกนี้มันช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน เอ้ยเพื่อนช่วยด้วย ตอนนี้ฉันโดน โดนตรึง ฉันโดนตรึง โอ้ย เหมือนมันจะเป็นเส้นแม่เหล็ก เอ้ยช่วยด้วยเพื่อน โอเคเดี๋ยวฉันช่วย เดี๋ยวฉันช่วยโอ้ย เออโอ้ยปลอดภัยดีนะพวก อืม ฉันเกือบตายเลยเนี่ยโอ้ยแช่งแม่เหล็ก เดี๋ยวหรือบนนี้มันเป็นโลกแม่เหล็กฮะ เฮ้ยมันมันต้นไม้นี่เฮ้ยนั่นมันรัศมีแม่เหล็กเพื่อนอย่าแตะเพื่อน เออ เออถามจริงก่อน ในตัวเรามีเหล็กตรงไหน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพวก ช่วยฉันก่อน เดี๋ยวก่อน นั่นมันมี โอ้ นั่นมันปีกนกนี่ ฮะ ปีกนกกันเหรอ เดี๋ยวก่อนอื่นดึงฉันออกมาก่อน นั่นไง ปีกนก โอ้โอ้ย โอ้มีสองชิ้นด้วย งั้นเดี๋ยวพวกเราไปท่องโลกอวกาศกันเถอะ โอ้นี่เราออกมาจากโลกแม่เหล็กแล้ว แล้วนี่มันแม่เหล็กนี่ แล้วดูเหมือนว่าปีกนกมันจะป้องกันแม่เหล็กเรานะ ใช่เลยเพื่อน มันน่าจะดีมากเลยแหละสำหรับพวกเรา ว้าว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 นี่มันดวงอาทิตย์แม่เหล็กนี่ เดี๋ยวก่อน แล้วพวกเราโดนตรึงอ๋อช่วยด้วยเอ้ย พวกเราตายแน่ๆเลย โดนร้อน กลายเป็นไก่ย่างแน่เลยเอ้ยช่วยด้วย อย่างนี้ต้องใช้แสงพลังสีเหลืองช่วยป้องกันว้า เรียบร้อยฮ่าฮ่าเจ้าแม่เหล็กไม่ได้กินฉันหรอก ไปไปต่อกันเถอะพวก โอ้ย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 ดูเหมือนว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ยากที่สุดละเพราะว่ามีแสงเลเซอร์แม่เหล็กมาเต็มเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยติดโอ้ยโอ้ยสงสัยจะต้องใช้พลังแสงสีเหลืองอีกแล้วล่ะพลังแสงสีเหลือง เรียบร้อยแม่เหล็กมันไม่ได้กินพวกเราหรอกพวกเราไปกันต่อเถอะ ว้าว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 เดี๋ยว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 นี่มันกาแล็กซี่แม่เหล็กอีกว้าวว้าวเรามันดึงฉันเดี๋ยวเราข้างหน้าพวกเราคือหลุมดำนี่ใจพวกพวกเราคือหลุมดำพวกเราจะดูดเข้าไปในหลุมดำแล้วอ่ะ นวดแต่ก่อนเข้าหลุมดำ นายเห็นไหม พอพวกเราเข้ามาในกาแล็กซี่มันก็มืดเลยอ่ะแล้วหลุมดำ นี่มันหลุมดำแม่เหล็กชัดๆเลยเนี่ยโอ้ยสีแดงสีน้ำเงินโอ้แต่มันก็สวยนะเอ้ยโดนโดด เดี๋ยวแล้วข้างในหลุมดำมันมีแม่เหล็กงั้นเหรอเฮ้ยไหนลองจับดูซิ โอ้ยโอ้ยตัวพวกเรายืดเพื่อนช่วยด้วยตัวพวกเรายืด โอ้ยตัวพวกเรายืดช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยแล้วโอ้แม่เหล็กก็แตกกลายเป็นก้อนเสียงๆที่ใหญ่กว่าหัวพวกเราอีกโอ้ยแล้วทำไมฉันเพิ่งเห็นนะว่าทำไมตัวนายเป็นสีแดงอ่ะ ฉันก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าทำไมตัวนายเป็นสีน้ำเงินโอ้ยยืด โอ้นี่เป็นบันไดเหรอเนี่ยเฮ้ยพวกเราต้องรีบปีนแล้วรีบปีนไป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 เฮ้ย เมื่อ วาดรูปเสร็จละ ช่างสวยจริงๆเลย เหลือแค่รูปสุดท้ายเดี๋ยวจะเอามาตั้งโชว์อยู่เนี่ยอืมเสร็จละรูปสุดท้ายเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนละกัน อืมฉันมาแล้ว พวกเราคือตัวแม่เหล็กที่จะแยกร่างเป็นสีแดงสีน้ำเงินยังไงล่ะฮะ กลับมาปัจจุบัน เออกว่าแกจะเล่าจบฉันก็เละเป็นกองหน้าขี้หมาแล้วเนี่ยโธ่ไอ้เอ้ย ฝากไว้ก่อนเลยแกคืนสุดท้าย โปรดติดตามตอนต่อไป